ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ ประกาศ เจ็ดสิบสาม รายชื่อจังหวัด ด่วนพายุฝนฟ้าคะนองเริ่มเข้ามาแล้วบางพื้นที่ ระวังแนวปะทะอากาศ ฝนตกหนัก ลมกระโชกแรง พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็น วันอาทิตย์ที่ เก้า ตุลาคม ซึ่งในวันนี้ แอดมินจะพามาดูในด้านของพื้นที่ฝน รวมถึงลมกระโชกแรง และในด้านของมวลอากาศเย็น ที่จะเริ่มแผ่เข้ามาปกคลุม พื้นที่ประเทศไทย ตั้งแต่ในคืนนี้เป็นต้นไปนะครับ และฝนตกหนักเริ่มเข้ามาแล้วนะครับในบางพื้นที่ของบริเวณพื้นที่ประเทศไทย ทั้งไทยตอนบนและไทยตอนล่าง ซึ่งนะครับในขณะนี้ในด้านของบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น ระหว่างแกนกลางที่ เอช หนึ่งพันสามสิบสี่ เฮกโซปาสคาล แผ่ลิ่มความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่ถี่ยิบจนถึง หนึ่งพันสิบสี่ เฮกโซปาสคาล แผ่เข้ามาแต่ที่บริเวณพื้นที่ประเทศลาวทางตอนบน เวียดนามทางตอนบน รวมถึงจีนทางตอนใต้ รวมถึงทะเลจีนใต้ทางตอนบน หลังจากนั้นนะครับในคืนนี้ หลังจาก ยี่สิบ นาฬิกาเป็นต้นไป จะเริ่มมีบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น ริมที่ หนึ่งพันสิบสี่ เฮกโซปาสคาล เริ่มแตะที่ภาคเหนือทางตอนบนอีสานทางตอนบน หลังจากนั้นหลังจาก ยี่สิบ นาฬิกาเป็นต้นไป เส้นที่ หนึ่งพันสิบหก ที่มีความถี่ยิบ จะเริ่มแตะที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานทางตอนบน หลังจากนั้นนะครับในช่วงวันพรุ่งนี้เช้า หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ จะเริ่มมีบริเวณความอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมานะครับ แต่จนถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออกทางตอนบน ระหว่าง หนึ่งพันสิบสี่ จนถึง หนึ่งพันยี่สิบ เฮกโซปาสคาล จะแผ่แตะจนถึงบริเวณพื้นที่ประเทศไทยนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือทางตอนบนอีสานทางตอนบน ที่บริเวณความอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น ที่ยิ่งสูงและยิ่งถี่ ระหว่าง หนึ่งพันสิบหก จนถึง หนึ่งพันยี่สิบ เฮกโซปาสคาล ดังนั้นนะครับในช่วงแรกจะเริ่มมีลมกระโชกแรงเข้ามา โดยเฉพาะนะครับ พื้นที่ที่เคิร์ฟยื่นลงมาลึก โดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสาน จะมีลมกระโชกแรงเข้ามานะครับ ในวันพรุ่งนี้ขอให้เตรียมตัวรับมือ ส่วนพื้นที่ฝนนะครับ เริ่มเข้ามาแล้วในบางพื้นที่ในวันนี้ จากในด้านของเส้นความอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น ที่ค่อยๆแผ่ซึมลงมาปกคลุมนะครับ บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงทะเลจีนใต้ในขณะนี้ ลุกไล่ในด้านของร่องมรสุมให้เคลื่อนต่ำและมวลอากาศเย็นจะทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองจากแนวปะทะอากาศเข้ามาในระยะแรกในทุกภาคเลยนะครับแต่ตกได้ในบางจังหวัดและปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มขึ้นนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันออกจากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่จะพัดเข้ามาปกคลุมลมตะวันออกเฉียงใต้ปกคลุมพื้นที่ภาคอีสานภาคกลาง และลมตะวันออกปกคลุมพื้นที่ภาคตะวันออกและบริเวณพื้นที่ภาคใต้ส่วนภาคเหนือและภาคอีสานทางตอนบนจากแนวปะทะอากาศ จากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางในขณะนี้ได้แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศจีนทางตอนใต้และเวียดนามทางตอนบนรวมถึงลาวทางตอนบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคาดว่าจะปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้ซึ่งนะครับในคืนนี้หลังจาก ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไปจะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมแล้วนะครับทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกจะมีฝนตกหนักจะมีลมกระโชกแรงเข้ามาก่อนนะครับในขณะที่ลมตะวันออกพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ดังนั้นจะมีฝนตกหนักฝนตกหนักมากบางพื้นที่ขอให้ระวังในเรื่องของสภาพอากาศที่แปรปรวนฝนตกหนักลมกระโชกแรงโดยเฉพาะนะครับไม่อยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงซึ่งในขณะที่แอดมินได้บันทึกเสียงในขณะนี้นะครับ สิบหกนาฬิกาห้านาทีพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนตกหนักและลมกระโชกแรงเข้ามาแล้วนะครับตามที่คาดการเอาไว้เลยนะครับพื้นที่ไหนมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาแล้วก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันนะครับ ซึ่งพื้นที่ฝนพื้นที่ภาคเหนือ ตั้งแต่ในคืนนี้เป็นต้นไปปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝนตกหนักลมกระโชกแรงบางพื้นที่บริเวณเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝนตกหนักลมกระโชกแรงส่วนมากเน้นจังหวัดเลยหนองคายหนองบัวลำพูอุดรธานีขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดยโสธรชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ซึ่งนะคะพื้นที่ภาคเหนือในวันพรุ่งนี้อุณหภูมิจะลดลงเหลือ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันพรุ่งนี้อุณหภูมิจะลดลงเหลือ สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสในช่วงเช้านะครับ ส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคกลางฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝนตกหนักถึงหนักมากและลมกระโชกแรงเข้ามาบางพื้นที่บริเวณนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสิงห์บุรีอ่างทองสระบุรีพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครซึ่งอุณหภูมิต่ำสุดพรุ่งนี้เช้าประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝนตกหนักลมกระโชกแรงบางพื้นที่บริเวณนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร กรุงเทพและปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝนตกหนักถึงหนักมากลมกระโชกแรงบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงรุ่งเช้าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนฝนพื้นที่ภาคใต้จะหนักจะแรงหน่อยนะครับในช่วงนี้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจากลมตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักฝนตกหนักมาก ฝนฟ้าคะนอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เน้นเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาส ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรส่วนนะครับในด้านของการประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศในเรื่องของอากาศแปรปรวนบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนและฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ โดยในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่ปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนทำให้มีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฝนตกหนัก ในบางพื้นที่เกิดขึ้นในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด ตุลาคมซึ่งจะเริ่มจากในวันนี้นะครับ หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงกับจะมีลมกระโชกแรงโดยภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียสโดยจะเริ่มจากในคืนนี้เป็นต้นไปนะครับส่วนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสจะเริ่มจากในคืนนี้เป็นต้นไปเช่นกันนะครับขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากสภาพอากาศที่แปรปรวนฝนตกหนักลมกระโชกแรงอุณหภูมิจะลดลงขอให้ดูแลรักษาสุขภาพไว้ด้วยสำหรับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้นภาคใต้จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด ตุลาคม จังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ตั้งแต่ในช่วงบ่าย ค่ำ ดึก จนถึงเช้า พื้นที่ภาคเหนือในวันนี้ เก้า ตุลาคม จะเน้นบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะเน้นบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง เน้นบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก เน้นนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด ส่วนภาคใต้ เน้น บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วนในวันพรุ่งนี้ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคเหนือ เน้นบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เน้นบริเวณจังหวัดนครราชสีมา และบุรีรัมย์ ภาคกลาง เน้น บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก สิบ ตุลาคม เน้นบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด ส่วนภาคใต้ สิบ ตุลาคม เน้นบริเวณเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา และภูเก็ต ส่วน สิบเอ็ด ตุลาคม พื้นที่ภาคใต้ เน้น บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช คลื่นลมทะเลจะมีกำลังแรงขึ้น ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือระวังในการเดินเรือ เก้าถึงสิบสี่ ตุลาคมนี้ และขอให้ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ส่วนการคาดการณ์พยากรณ์อากาศ พยากรณ์ฝนในอีก สิบ วันล่วงหน้า เก้าถึงสิบแปด ตุลาคม ในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบ ตุลาคม ไทยตอนบนจะมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง แผ่ปกคลุมภาคเหนือ อีสานทางตอนบน ทำให้ลมตะวันออก และลมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดเข้ามาปกคลุม จึงทำให้มีฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนักในระยะแรก อาจจะมีลมกระโชกแรง ฟ้าร้องฟ้าผ่า หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง ยังคงต้องเฝ้าระวังสภาพอากาศที่แปรปรวน ในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้นะครับ จากนั้น สิบเอ็ด จนถึง สิบแปด ตุลาคม ฝนบริเวณประเทศไทยจะลดลง อากาศจะเย็นลง แต่ยังคงมีฝนได้ บริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑล และภาคใต้จะเริ่มมีฝนเพิ่มมากขึ้น ฝนตกหนักบางพื้นที่ โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย คลื่นลมจะมีกำลังแรง สิบเอ็ด ตุลาคมเป็นต้นไป ชาวเรือขอให้ระวังในการเดินเรือ และจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่จะต้องติดตามชมนะครับ ในช่วงนี้ทางด้านตะวันออกของประเทศเวียดนาม ในช่วงวันที่ สิบสอง จนถึง สิบห้า ตุลาคม ทำให้ภาคอีสานมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะพื้นที่อีสานทางตอนล่างนะครับ ในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ตุลาคม ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไร แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ